อย่าเชื่อพี่น้องครับ ถ้าบ่ได้เห็นกับตานะครับพี่น้องครับ หลายคนบอกงมงายหรือเปล่า บังเอิญหรือเปล่า แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความคิดไผความคิดมัน เฮาห้ามความคิดเขาบ่ได้เนาะ ถ้าคนบ่มักเขาก็บ่มัก อยู่มื้อยังค่ำพี่น้องครับ เหลือจะเชื่อพี่น้อง หลากเรื่องหลายราวหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านๆ มาเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งมีตาทิพย์หรือเปล่า อุ๋งอิ๋งคือรู้ล่วงหน้า อุ๋งอิ๋งวาจาสิทธิ์พี่น้องครับ เอฟซีหลายคนให้ฉายาไว้แบบนี้เนาะ อุ๋งอิ๋งบ่แม่นนางฟ้าเทวดา แต่นะครับ สิ่งที่อุ๋งอิ๋งพูดออกมาแต่ละอย่าง มันเริ่มเกิดขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ และที่สำคัญไปกว่านั้นพี่น้องครับ เมื่อวันที่ 19 เนาะที่ผ่านมา อีหล่าอุ๋งอิ๋งบอกว่านะครับพี่น้องครับ วันที่ 21 นี่พี่น้อง คืนวันที่ 21 นี่ครับ ฝนบ่ตกแน่นอน เพราะวันที่ 21 เป็นวันเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดิมทีนะครับ ก่อนจะมีการโยกย้ายนะครับ เปลี่ยนมื้อไปเป็นวันที่ 24 เนื่องจากพายุเข้า พยากรณ์อากาศทั่วประเทศนะครับ สื่อทุกสำนักนะครับ คอนเฟิร์มฝนตกหนักแน่นอนภาคอีสาน 100 เปอร์เซ็นต์ พี่น้องครับ บางพื้นที่ถึงกับน้ำท่วม แต่เป็นหยังครับ มีเพียงคนเดียวเท่านั้นคืออีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้อง บอกว่าฝนบ่ตกแน่นอน 100 เปอร์เซ็นต์ เป็นหยังอุ๋งอิ๋งเพิ่นจั่งกล้าที่จะพูดขนาดนี้ พร้อมทั้งพี่น้องครับ ท้าทายพ่อโจว่าถ้าฝนบ่ตก กล้าจ่ายเงินแสนบ่พะนะพี่น้องครับ เหลือจะเชื่ออีหลีได้พี่น้อง และสุดท้ายนะครับ เมื่อคืนนี้ผ่านมา 12 ชั่วโมงเต็มนะครับ คืนนี้ตั้งแต่บ่ายมาเนาะพี่น้องเนาะ ที่บ้านแพงโกสุมพิสัยนะครับ ฝนบ่ตกแม้แต่หยดเดียวพี่น้อง มันกะงึดอยู่เด้ อันนี้ผมบ่ได้บอกให้ไผมาเชื่อตามที่ผมเห็นนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราได้ยินมามันเป็นอีหลีนะครับ ผมบ่ได้งมงาย แต่สิ่งที่ผมได้เห็น มันเป็นแบบนี้ ผมก็มาเว้าตามความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่เฮาได้เห็นมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับพี่น้องครับ